สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปานในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กับหน่วยฤดูร้อน และในวันนี้คุณครูปานก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารในฤดูร้อน เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาหารในฤดูร้อนมีอะไรกันบ้าง เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ อาหารในฤดูร้อนส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่ทานแล้วทำให้รู้สึกสดชื่น จะเป็นอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย ได้แก่ ไอศครีม น้ำผลไม้ และน้ำแข็งใสค่ะ นอกจากอาหารแล้วก็ยังมีผลไม้ในฤดูร้อนอีกด้วยค่ะ ได้แก่ มะพร้าว สับปะรด มะม่วง และแตงโมค่ะ และวันนี้คุณครูปานก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ หากเด็กๆบ้านไหนสะดวกทำกิจกรรมก็สามารถทำไปพร้อมกับคุณครูปานได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูปานก็จะพาเด็กๆไปทำหวานเย็นกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี น้ำแดงเฮลูบอย นมข้นหวาน น้ำเปล่า และภาชนะสำหรับใส่ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆเทน้ำแดงเฮลูบอยใส่ลงไปในภาชนะ จากนั้นเทน้ำเปล่าลงไปประมาณสองขวด แล้วเติมนมข้นหวานลงไปในปริมาณที่เด็กๆต้องการ แล้วใช้ทัพพีคนจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะละลายเข้ากัน เมื่อคนทุกอย่างละลายแล้ว ให้ตักน้ำใส่ถุงแล้วมัดปากให้เรียบร้อย มัดให้แน่นๆเลยนะคะเด็กๆ และสุดท้ายให้เด็กๆนำไปแช่ช่องฟรีซ รอจนเป็นน้ำแข็ง เพียงเท่านี้เราก็จะได้หวานเย็นมารับประทานเพื่อคลายร้อนกันแล้วค่ะ และวันนี้คุณครูปานมีกิจกรรมท้ายบทมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ให้เด็กๆบอกอาหารและผลไม้ในฤดูร้อน และวันนี้ครูปานต้องขอรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายภาพและอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมมาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ และวันนี้ครูปานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย